ก็สวัสดีนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของ Involve Asia นะครับเขามีการให้กรอกข้อมูลในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสมัครใหม่ให้ดูเลยนะครับ ว่าเออมีขั้นตอนการสมัครยังไงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปที่ bit dot l y นะครับ bit dot ly นะครับ แล้วก็ slash invol สองพันสิบแปด นะครับ กด enter ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองมาสมัครใหม่นะครับ โอเค โอ้ นามสกุลผิดนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค password นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็มา agree นะครับ แล้วก็มาที่ I am not a robot นะครับ ก็ใส่เป็นชื่อนะครับ เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ password สองครั้งให้มันเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็กด sign up นะครับ ก็คอยระบบเขาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เขาก็บอกว่าจะส่งอีเมล confirm ไปที่เมลนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ แป๊บหนึ่งเนาะ งั้นเดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาเช็คที่อีเมลของเรานะครับ ทาง Involve Asia เนี่ยเขาก็จะส่งตัวลิงก์มาให้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย ก็ขึ้นเป็นเอ่อ welcome แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่ dashboard นะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า not property submit นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับใส่ในส่วนของเว็บไซต์เข้าไปนะครับ ใส่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ก็พัชไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เขาบอกว่าให้ใส่ property นะครับ ก็เดี๋ยว จะดูว่าตัว publisher เนี่ยครับยังเป็น pending approve อยู่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคอย admin approve ให้นะครับ ซึ่งปกติก็ไวมากไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรง fill your billing detail นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์นะครับ เห็นไหมครับ เว็บไซต์ and property นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ทำการเพิ่ม property เข้าไปนะครับ ก็เพิ่มเว็บของเราเข้าไปเนาะ ก็ add new property นะครับ อย่างของผมอันนี้ผมก็จะเพิ่มเป็น property information นะครับ เว็บไซต์ your own domain นะครับ content เว็บไซต์นะครับ royalty cashback อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ name ก็ผมใส่เป็นสารพัด to you เนาะ โอเค http colon slash slash www สารพัด to you com นะครับ property description นะครับ ก็เขียนว่าเว็บเราเป็นแบบไหนเนาะ แล้วก็ผมก็บอกว่าเป็นบล็อก ประมาณนี้นะครับ ก็กด next ไปนะครับ อันนี้ก็ property categorization นะครับ ก็คือหมวดหมู่เราเป็นหมวดหมู่ไหนเนาะ แพลตฟอร์มนะครับ ของผมเป็น content เป็นบล็อกนะครับ type of advertising นะครับเขาบอกว่าโฆษณาของคุณเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ จะ looking for อะไรนะครับ เป็นของผมก็จะเป็น เอ่อ เลือกอะไรดีล่ะ <laughs> ที่จริงมันก็ได้หมดนะครับ ก็เป็น pay per click แล้วกันนะครับ primary category นะครับ ก็ของผมเนี่ยจะเป็นหมวดทั่วๆไปนะครับ เลือกเป็น insurance ก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนทำเป็นเว็บ insurance อยู่เนาะ secondary category นะครับ หมวดหมู่นะครับ ก็เป็น other ก็ได้ เออเป็น shopping ดีกว่านะครับ โอเค ก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกเกี่ยวว่า traffic นะครับ traffic method ของ traffic นะครับ ก็เป็น เอ่อ เป็นอะไรดี เป็น display network ก็ได้นะครับ เป็น lead เป็น network เป็น network ก็น่าจะเป็นพวก Facebook อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อีเมลผมก็เคยส่งนะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ Pay per click ก็มีนะครับ Visitor อันนี้ก็น่าจะบอกบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เรามาจากไหนเนาะ เราก็บอกว่า Thailand นะครับ ก็ผมขายในประเทศอย่างเดียวนะครับ เว็บนี้ แล้วก็ Tool to use นะครับ ก็ใส่ได้หลายอันนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ Widget ก็ได้นะ เป็น Data Feed ก็ดีเนาะ <laughs> จะได้ดึงมาเยอะๆนะครับ เอ่อ Premium Inventory นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับ Can help you premium inventory to our network premium inventory เป็น yes ไว้ก่อนนะครับ อืม โอ้ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมผมเปลี่ยนเป็น no แล้วกันนะครับ เข้าไปที่ save นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ success นะครับ ในส่วนของการ add property แล้วนะครับ add property เอาไว้ทำไมนะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราจะโปรโมทนะครับ เว็บไหนนะครับ เราก็เอ่อไปมันต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาคอย pending approve อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะว่าจะ approve แล้วจะไปทำยังไงต่อนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ว่าในส่วนของการโหลดในการอะไรนะครับ แต่ว่าเขาจะมีในส่วนของแดชบอร์ดที่มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ อันระหว่างนี้ผมก็คอย approve ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ ว่าเป็นยังไงของแต่ละที่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ลองสมัครกันดูนะครับ ลองเพิ่ม property กันก่อนนะครับ จะได้เอาไปโปรโมทได้นะครับ สวัสดีครับ